สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังรายงานตัวกันเช่นเคยนะครับ เรื่องต่างๆที่เป็นความเชื่อเป็นตำนานเรื่องเร้นลับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราครับจะนำมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำและวันนี้ครับผมมีเรื่องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตำนานพระกินคนครับคุณผู้ฟังครับ ก็ต้องขอบคุณที่มาครับจากศิลปวัฒนธรรมฉบับกุมภาพันธ์ปี 2547 นะฮะจากผู้เขียนคุณสกุลการสังทองด้วย คุณผู้ฟังครับพระพุทธรูปที่มีความเชื่อว่ากินคนนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะแปลกแล้วก็พิสดารมากๆพระกินคนครับเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งซึ่งอยู่ในวิหารวัดเขายี่สารที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนี่เองนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นมาที่ค่อนข้างจะแปลกพิสดารเอามากๆอย่างที่เรารู้กันครับคุณผู้ฟังครับว่าชาวพุทธทั่วไปถือว่าพระพุทธรูปนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมควรแก่การกราบไหว้บูชามาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยก็นับถือพระพุทธศาสนา แต่ว่าทำไมครับพระพุทธรูปองค์นี้จึงมีความเป็นมาที่ดูค่อนข้างจะน่ากลัวโหดร้ายครับ จนถึงขั้นมีการไปหาข้อมูลกันตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับ โดยกสรกุหลาบเนี่ยนะครับท่านเป็นนักปราชญ์ในสมัยนั้นได้เขียนบรรยายเรื่องราวความเชื่อนี้เอาไว้ในนิราศเขายี่สารนะครับซึ่งก็ มีใจความดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังนะฮะถ้าเกิดว่าทำนองผิดเพี้ยนไปอย่างไรต้องขออภัยด้วยเป็นกลอนนะครับ แล้วมีเหล็กสองตะปริงยิงพระโอษฐ์ มาทำโทษพระได้หน้าใคร่หัว ช่างไม่เกรงบาปกรรมเหมือนทำตัว ท่านทำชั่วล้างผลาญประการใด ข้าพเจ้าจึงได้เที่ยวไต่ถาม อยากทราบความมั่นคงที่สงสัย ไปปะพบผู้เฒ่าที่เข้าใจ จึงเล่าให้ฉันฟังแต่หลังมา ว่าเดิมทีมีเด็กเดินไปเที่ยว แต่พอเลี้ยวลับลงที่ตรงหน้า เสียงร้องกรีดขึ้นประหลาดหวาดวิญญา พระสงฆ์พากันตรงลงไปดู ไม่เห็นเด็กที่นั่นขันหนักหนา เห็นแต่ผ้านุ่งของเด็กกองอยู่ ที่ตรงหน้าพระนั้นครั้นไปดู จึงมีผู้สังเกตรู้เหตุการณ์ เห็นโลหิตติดแดงอยู่ที่โอษฐ์ จึงลงโทษว่าพระนั้นประหาร เจ้าคณะที่อยู่แต่โบราณ จึงคิดการเอาตะปิงมายิงไว้ เพื่อจะกันอันตรายในภายหน้า มิให้อาโอษฐ์ขึ้นกินคนได้ ตั้งแต่เย็บโอษฐ์นั้นต่อวันไป แล้วก็ไม่มีเหตุสังเกตมาครับ คุณผู้ฟังครับจากเรื่องราวในนิราศครับที่ได้เขียนบรรยายเอาไว้ ของกสรกุหลาบนี่นะครับตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของพระกินคนนะครับ หรือว่าพระพุทธรูปองค์นี้ ว่าได้กินเด็กคนหนึ่งครับที่เข้ามาเล่นบริเวณวิหารเนี่ยนะครับ เลือดนั้นติดอยู่ที่ปาก คนไปพบเข้าจึงลงโทษด้วยการเอาตะปูมาตอกปากของพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะเพื่อจะได้ไม่ไปกินใครอีกครับ แต่แน่นอนครับว่าปัจจุบันนั้นด้วยความที่เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับก็มีหลายคนที่ไปพิสูจน์เรื่องนี้ ไปยืนชมดูพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มองสำรวจไปที่ปากเพื่อที่จะพยายามเพ่งดูนะครับว่ามีตะปูอยู่ที่ปากตามข้อความในนิราศหรือเปล่า หรือว่ามีรอยยิงตะปูมีรูมีอะไรไหม ปรากฏว่าเขามองไม่เห็นตะปูกันนะครับเห็นแต่ว่าปากของพระพุทธรูปนั้นมีสีแดงนะครับ โดยเรื่องนี้ครับพระภิกษุชรารูปหนึ่งนะฮะซึ่งจำพรรษาอยู่ที่นั่นเนี่ยนะท่านก็ได้มีการเล่าว่าที่เขายี่สารนี้นะครับโดยเฉพาะบนเขา มันจะมีซอกหินเยอะนะฮะซึ่งก็มีอยู่ทั่วไปใกล้ๆกับพระอุโบสถแล้วก็วิหาร ที่นี่ครับชุมไปด้วยงูเห่านะมีงูเห่าเยอะงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอเยอะนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าคนโบราณนั้นกลัวว่าเด็กจะขึ้นมาเล่นบนนี้ แล้วก็จะโดนงูกัดคือจะได้รับอันตรายจากงูนั่นเอง ที่มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระกินคนเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นอุบายครับเพื่อสร้างขึ้นมาขู่ขวัญนะทำให้เด็กกลัวนั่นเองเด็กจะได้ไม่กล้าที่จะขึ้นมาเล่นบนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับความเชื่อที่ว่าพระกินเด็กแล้วหาทางแก้โดยการเอาตะปูมาตอกที่ปากไว้เนี่ยนะฮะก็นับว่าพิลึกกึกกือพอสมควรเหมือนกันนะฮะซึ่งไม่ใช่เรื่องราวแรกนะฮะที่มันแปลกๆแบบนี้ก็เคยมีเรื่องราวที่แปลกๆแบบนี้นะครับของเศียรพระแสนแซ่นะครับพระพุทธรูปที่ถูกตรึงพระโอษฐ์นะฮะ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นะฮะก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่า ฝีมือมาจากเจ้ามือหวยฮะเจ้ามือหวยนะเอาตะปูเนี่ยไปตอกปิดปากพระนะเพราะว่า พระเนี่ยบอกหวยแม่นนั่นเองนะฮะคือตอกไว้นะจะได้ไม่ไปบอกหวยใครอีกนะซึ่งมันก็เป็นความเชื่อที่แปลกๆเหมือนกันนะฮะซึ่งผมว่าโอ้โห มันจะบาปกรรมหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ฟังคิดเอาเองแล้วกันนะฮะก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับ ศาสนานะฮะซึ่งผมก็ นะฮะก็จะไม่ไป ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะฮะเอาเป็นว่ามันแปลกแล้วกันนะฮะพระพุทธรูปโดนตอกปากเพราะว่าไปบอกหวยแม่นนะหรือว่าพระพุทธรูปโดนตอกปากตรึงปากไว้นะเพราะว่ากินเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะฮะจริงๆแล้วจากคำบอกเล่าของพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่นะบอกว่าอาจจะเป็นกลอุบายนะของคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่ให้เด็กขึ้นมาเล่นบริเวณนั้นเพราะว่างูมันเยอะนะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพระพุทธรูปเนี่ยเขาจะกินเอานะฮะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงไหมฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับท่านใดที่ชอบเรื่องราวเล่นลับนะหรือว่าตำนานความเชื่อเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราได้นะครับซึ่งผมก็จะมีการอัพตอนใหม่นะฮะทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ2ตอนในการพุธและพฤหัสบดีฝากติดตามนะฮะกดติดตาม RMUTP Live ของเราไปด้วยแล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบรายการของเรายังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติชมรายการหรือว่าสามารถแนะนำนะสิ่งที่อยากจะรับฟังรับชมได้นะครับอยากจะรู้เรื่องราวอะไรหรือว่าอยากจะฟังเรื่องไหนตำนานไหนอยากให้ผมเล่าให้ฟังก็ลองขอมาดูได้นะครับที่คอมเมนต์ของเราเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะครับเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ